สวัสดีครับ ผมช่างอัดนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาปาดบ่าวาล์วนะครับ อันนี้ตีบ่าวาล์วมาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่าแข็งนะครับ เดี๋ยวมาปาดกันนะครับ มีดแรกที่เราใช้เป็นมีด 15 องศานะครับ <coughs> คิดสแน็คหน่อยเดี๋ยวร้อนนะครับ เดี๋ยวติดมีด ปาดได้เลยนะครับ อันนี้แบบวาล์วต้องการเท่าไหร่ก็แจ้งได้เลยนะครับ ไล่เท่าไหร่แบบไหน หรือจะเอาแบบผมใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ มีดแรกเสร็จไปแล้วนะครับ มีดแรกเป็น 15 องศานะครับ ต่อไปก็เป็นมีด 60 องศานะครับ 60 องศาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตัด ก็ปาดไปพอประมาณก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้วัดดูนะครับ วัดดูระยะของเขา วัดดูระยะว่าเราต้องการอยู่ระยะไหนนะครับ ยังไงแบบไหนนะครับ ระยะตรงตามที่เราต้องการเลยอันนี้วาล์ว25 มิลนะครับวาล์ว25 มิล ก็ยังปาดไปต่ออยู่นะครับ ยังไม่ถึงระยะ อันนี้มีดไล่ทีละองศานะครับ ก็เลยต้องค่อยๆไล่หน่อยนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 45 นะครับ มีดไฮไลท์เลยนะครับ 45 จะเป็นมีดไฮไลท์ที่สุดนะครับ อันนี้ 45 นะครับ อย่าดูที่มีดนะครับ มันอยู่ที่องศานะครับ 45 ผมเห็นไหม มันจะมี2แบบ อันนี้ที่ผมรับใหม่นะครับ อันนี้ตัวเก่าเห็นไหม นี่ตัวเก่ามีตัดปลายนิดนึงนะครับ อันนี้นี่ อันนี้คือรับใหม่นะครับ หมดคมนะครับ ใช้มานานนะครับ ใช้มานานเกิน หมดคม ก็นานแค่ไหนก็ปาดประมาณสัก200 300ฝาได้นะครับ ก็น่าจะหมดคม โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะล้วงรูในนะครับ ล้วงรูในนะครับ นี่มีดล้วงรูในนะครับ อันนี้วาล์วเล็กไปนะครับ ก็ใช้มีดตัวสั้น ตัวสั้นนี่ยังไม่รับสักทีเลยล้วงรูในขนาดล้วงรูในใช้กินหนักนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวล้วงขอบด้านล่างทิ้งก่อนนะครับ ด้านล่าง ยังติดอยู่นะครับ ยังติดอยู่ อันนี้เดี๋ยวล้วงด้านล่างทิ้งก่อน ล้วงมีเนียมนะครับ มันจะมีมีเนียม ล้วงเศษมีเนียมด้านล่างทิ้งก่อน ต่อไปเดี๋ยวล้วงเก็บฝาละ ล้วงเก็บขอบบ่านะครับ ทีนี้ ก็ตีบ่าใหม่จะมีใช้มีดทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ก็จะมีมีดอีกหนึ่งมุมนะครับ ซึ่งไปเก็บขอบบ่านะครับ นี่ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ เก็บขอบเนื้อมีเนียมเพื่อไปแยงนะครับ จะใช้แค่พวกกับฝารถแต่งเท่านั้นแหละนะครับ ฝารถเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ <coughs> ใช้แค่กับฝารถแต่งนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บขอบมีเนียมให้มัน เกาขอบได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ปาดหนึ่งตัว ก็ใช้ประมาณเท่านี้แหละ มาเดี๋ยวให้ดูงานกันหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เราปาดออกมา เนี่ยครับ งาน ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ระยะวาล์วก็ลอยจัดเลย ก็มานี่นะครับ พามาให้ดูการปาดบ่าเฉยๆนะครับ